ครอบครัวบีมออยพร้อมน้องมะลิโกยทรัพย์รับงานพรีเซนเตอร์พร้อมเผยเคล็ดลับช่วยเพิ่มความสูงให้ลูก ปังไม่ไหวจริงๆสำหรับครอบครัวตันจรารักษ์ของพ่อบีมกวี และหมามีออยอติพร พร้อมด้วยสองเต้าแฝดสุด cute พีทีและน้องพี ที่ตอนนี้ถูกยกให้เป็นซุปตาตัวน้อยไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ หลังพี่ๆแฟนคลับโดนตกอย่างหนัก เพราะความน่ารักและน่าฟัดของสองแฝดส่งผลให้มีงานรุมแบบรัวๆเลยทีเดียว ล่าสุดก็มารับหน้าที่พรีเซนเตอร์ให้กับ SeniaJellyCalcium เจลลี่แบบซอง กันแบบยกบ้าน โดยได้เปิดตัวอย่างยิ่งใหญ่ในงาน Senior Jelly Healthy Wonderland เมื่อวันจันทร์ที่ 12 กันยายน ที่แฟชั่นฮอลล์ชั้น 1 ศูนย์การค้าสยามพารากอน โดยมีอ้นศรีพันธ์และดีเจเอกกี้ และธัญญาธัญเรศมารับหน้าที่พิธีกรดำเนินงาน นอกจากนี้ SeniaJelly ยังได้คว้าซุปตาตัวน้อยสายแดนอีกคน อย่างน้องมะลิพาขวัญสหวงศ์มารับหน้าที่พรีเซนเตอร์ SeniaJelly เบอร์รี่ เจลลี่แบบซองรสเบอร์รี่ โดยภายในงานนอกจากจะได้พบกับเหล่าพรีเซนเตอร์แบบพร้อมหน้าแล้ว ก็ยังได้สนุกไปกับมินิคอนเสิร์ตของแดนบีมอีกด้วยค่ะ
ใจนะคะที่แบบ ผลตอบรับกระแสตอบรับคือดีมากๆเลยค่ะ
ทำไมถึงเลือกเป็นครอบครัวพี่บีมมารับหน้าที่พรีเซนเตอร์
หน่อยชอบ
ของเจลลี่แคลเซียม
น้องน้องพีน้องทีมากๆเลยอะค่ะแบบเป็น FC เป็น FC บ้าน น้องพีน้องทีค่ะก็เลยอยากร่วมงานด้วยค่ะ
อย่างน้องมารีด้วยเป็นเจลลี่เบอร์รี่
ค่ะก็
เป็นซีเนียเบอร์รี่
น้องมะลิก็ คือที่เลือกน้องมะลิเพราะว่าจริงๆแล้วหน่อยก็เคยร่วมงานกันกับแม่โบอยู่แล้วแล้วก็น้องมะลิเก่งน่ารักค่ะแล้วก็ ตรง target ตรงที่น้องเป็นวัยเรียนแล้วก็ไปโรงเรียนจะป่วยบ่อยแล้วก็เลยได้เลือกเป็นน้องมะลิค่ะ
พี่ออยค่ะ สิ่งที่ตัดสินใจเลือกเพราะอะไรยังไงเอ่ยสำหรับของซีเนียแคลเซียม
ก็คืออย่างแรกเลยอ่ะเราก็ต้องคุยเรื่องของส่วนประกอบก่อน แล้วก็แบบว่ามีเอกสารนู่นนี่อะไรเงี้ยก็มีการคุยเราลองทานเองหมายถึงบีมออยอย่างเงี้ยค่ะ
ตรงภาษา
ลองทานเองก่อนแล้วก็ประกอบกับว่าเรามี concern เรื่องของความสูงของลูกอยู่แล้ว แล้วก็หาผลิตภัณฑ์ในท้องตลาดอะคือมันมีเยอะมากๆนะคะจริงๆแล้วเนี่ยแล้วก็พอเราเลือกมาแล้วเราก็ลองให้ลูกทานแล้วกลายเป็นว่าลูกชอบเพราะว่าทานง่ายมันเป็นรสแบบนมเปรี้ยวแล้วจริงๆอะปกติอะคือออยไม่ให้เขาทานนมเปรี้ยวนะเพราะว่าคุณหมอมันบอกว่าช็อกโกแลตกับนมเปรี้ยวอย่าเพิ่งให้ทานเลยแต่อันนี้มันกลายเป็นนมเปรี้ยวที่แบบมันมีประโยชน์
ไม่มีน้ำตาล
ใช่เราลูกชอบคือจริงๆอ่ะกินวันละซองก็ได้เพราะมันเท่ากับนม3แก้วใช่ไหมคะแต่กลายเป็นว่าเมื่อกี้พี่ทีกินไปแล้ว2ซองทีเดียว
กินเป็นขนมเลยใช่ไหมคะ
กินเป็นขนมเลยคือถ้าวางให้เห็นก็คือจะขอทาน
เห็นว่าพี่บีมกลัวว่าน้องไม่สูงเหรอคะ
ใช่บีมก็อยากให้สูง
ก็อยากให้น้องแบบเป็นนายแบบอะไรเงี้ย
คิดว่าแบบว่าอยากให้สูงกว่าพ่อ ไม่ได้คิดอะไรขนาดนั้น
มันช่วยได้ใช่ไหมตัวนี้
คือจริงๆเด็กๆอะค่ะคือถ้าเราอะให้สารอาหารที่ตั้งแต่วัยที่เขากำลังเจริญเติบโตอะค่ะมันก็จะเป็นเหมือนเขาเรียกอะไรล่ะมันเป็นเหมือนพื้นฐานของร่างกายเขาอะ
ผมว่า สุดท้ายแล้วอ่ะก็เตรียมไว้ครบพร้อมดีกว่า
ใช
แล้ว DNA เขาจะเป็นคนจัดการเองว่าเขาไปได้สุดแค่ไหนแต่ว่าเราเตรียมให้เขาสุดแล้วหรือยัง
่ ใช่ ใช่
ของ
ในส่วนของมะลิล่ะฮะ
น้องแม่ เป็นซีเนียเบอร์รี่เป็นยังไงคะอร่อยไหมคะ
เป็นไงบ้างคะ
อร่อยมากเลยค่ะ
เออลองกินแล้วเป็นยังไงคะ
อร่อยมาก
หนูเข้าใกล้ไมค์
เพราะคุณแม่ชอบแย่งกินใช่ไหม
ใช่
เออเป็นยังไงบ้างแบบพอได้ชิมแล้วมันช่วยอะไรหนูบ้างแบบเป็นหนูป่วยบ่อยหรือยังไงบ้าง
อาย
ทำให้หนูแข็งแรงมันไม่ป่วยง่ายด้วย
เออกินเยอะไหมคะกินเยอะไหมคะแต่ละวันกินทุกวันเลยไหมคะ
แม่หนูแย่งหนู
อ่ะแนะนำตัวนี้หน่อยค่ะคุณหน่อยเป็นยังไง
ค่ะก็อย่างตัวเจลลี่ต้านหวัดนะคะก็เหมาะกับยุคนี้เลยนะคะก็ไปสร้างภูมิต้านทานให้น้องแข็งแรงคือน้องถ้าเกิดว่าได้รับวิตามินที่แบบเต็มที่อะค่ะก็จะทำให้เด็กไม่ป่วยง่ายซึ่ง Senior Berry ก็ตอบโจทย์
อ่ะฝากถึงสองตัวนี้เลยค่ะคุณหน่อย
ยังไงก็ถ้าเกิดว่านึกถึงสุขภาพของเด็กสุขภาพของลูกนะคะอยากให้ลูกแข็งแรงเติบโตสมวัยนะคะก็ฝากแบรนด์ Senior Jelly วิตามินเด็กไว้ด้วยนะคะ
อันนี้ฝากเบอร์รี่หน่อยนะลูกฝากให้ทุกคนลองชิม
ใกล้ไมค์หน่อยค่ะดังๆเลยค่ะ
อย่าลืมกินกันนะคะเพื่อนๆอร่อยมากเลย
อ่ะพี่ออยฝากปิดท้ายนี้แล้วค่ะ พี่ออยฝากปิดท้ายนิดนึง
พับพีบอกซิว่าเรากินแคลเซียมอร่อยไหมคะ
ซีเนียเป็นไงครับ
เนี่ยอร่อยค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
โอเคลูก สมกับที่พ่ออุ้มอยู่